แต่ว่าศึกษาแล้วใจคอแล้ว
คือความมันเนี่ย
กูก็เหงามึงก็เหงา แต่ว่า
มา
ใครไปอยู่กับเรามันติดอะไรว่าอะไรจิ้ม กูจะไป
เอออย่าอย่าขันซ้ำเงียบ
ก็อยากร้องกันแหละว่าตัว
มันบ่แม่นเอออย่าไหล
มึงสิดีซ้ำไหน
คือ หนึ่ง
คุยมึงสิดีซ้ำไหน
คันนี้ไปหามันไหม
ผมผมบ่ขี่ได้เนี่ยผมบ่ขี่ได้แต่ว่ามันจะบ่ขี่ได้
ที่
เดี๋ยวเขาสิไปพิสูจน์
มันเป็น
เขาจังสดอยู่นะเขาเขาไปนี่ก็สดนะ
มัน
อันนี้นี่เขาเพี้ยไปแล้วนะ
รู้แล้วมื้อนี้ก็รู้แล้วว่าบ่ขี้ลายเพราะว่าแต่งแนว
เพราะว่างานมันอยู่หนองคายแล้ว
บ่ บ่มันเป็นเรื่องที่โดยโดยสัญชาตญาณ
เขาไปมือรุ่นกันเลย
ญาณต้องแบบ
แม่เฒ่าเจ้าแสดงว่าเราสำบาย
บ่แม่นไปหาผมวนนะ
ครับครับ
ให้มันได้ตั้งรักตั้งหยังดีๆเขาไปรถ
ผมผมเคยเสียหาย
แต่ว่าผมว่าเนี่ยมันมันบ่ได้คันแบบห้องแบบแบบลูกทุ่งเนี่ยมันต้องอยู่บ้านอื่นแต่คันไปหามันอยู่หรอมันแบบในเมืองเด้
เมืองละ
มันอยู่ส่วนเขาล้านเขายัง
เขาล่างเขายังละบ่
เธอต้องมาดูแลเด็กแค่ฉันแม่กระทั่งแต่งเสื้อผ้า
เพราะโอ้ก็สไตล์คือกันเพราะว่ามุเจ้าสไตล์ไก่เคียงกันมุเจ้าต้องอยู่น้ำกันให้ได้
ผมผมต้องทำให้ได้ทุกอย่างเลย
บ่อย่าไปรับ
นี่เลยเลยคันกูจะไป
ว่าแต่ว่าอย่าจมดูก็พออย่าจมดูก็พอ
ที่เขาปล่อยขาสร้อย
เกิดมาต้อง
อันว่าเฮ้ยมึงยังสี่หนักเอ้ย มึงยังสี่หนักเอ้ย
เออ
เฮ้ยอย่าซี่สันนะ
ว่าถ้ามึงจะมาบังคับกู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 เอา
แม่
เฮ้ยอย่าซี่สัน
โอ้ย
ถ้าเจ้าไปซี่ฉันจำเจ้าฉันจำเจ้าไม่ได้
อย่าซี่กัน
เออ พอลมจากพ่อกันเนาะลมลมผมอ่ะถ้าเจ้าไปซี่ฉันจำเจ้าคอยไม่ได้นะว่าจะว่า
เรากูก็เฒ่าได้อยู่
เออ
เราพูดกันได้
ถ้าเจ้าว่าซี่ข่อยเนี่ยข่อยจำเจ้าไม่ได้เด้ว่าจะ เออเออกูก็ฉี่มึงเราข่อยจำมึงได้
สั่งน่ะ
อันนี้เราถือว่ามวนมาบุกกันได้
เออโอเคโอเค ไม่ปล่อยลอยนวลนะลูกเนาะ
คันมึงว่าคันมึงว่าสมปากว่าเนี่ยอีจิมันจะว่าหูฉี่กูนี่นะ
ทั้งนี้เลยทั้งนั้นแหละฟังนะ แปดมิถุนาเนี่ยเมียกูตาย
เออ
กูว่าเห็นเอียงก้อนแปดมิถุนา ถ้าหลังแปดมิถุนาแล้วกูว่าปล่อยให้ลอยนวลกูจะบอกเลย
ใจเราเจ็บ
เอ้าแล้ว
เออ
โอ้เราบอกได้ว่าที่ที่กลุ่มผ้าหรือบางงานหรือไง
กูก็ว่าสิเอากันล่ะเฮ้ย
กูว่าสิเอา
เขาจำ
แต่ว่าเขาวางที
มันเขาเอามึงมาเนี่ย
ให้ ให้น้ำเมียชิกยิกชิกยิกแม่นว่าล่ะ บัตรที่นี่บัตรเมียตายมาให้ในพ่อปีมึงเอาเมียไหมเขาจะไหวเขาไหน แม่นว่าแม่นว่าเตี้ยว
บัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนคำว่าวางทีเด้อแม่แม่แม่ทั้งหลายได้ยินบ่
เอาฟังเลยฟังเลย
แม่ทั้งหลาย แม่ทั้งหลายนี่ห้ามป่วยด้วยกันป่วยมือใดคอยบอกมูเอาเมียมาทันที
จะป่วยข่อยสิป่วยข่อยจะให้แม่ ป่วยนี่ล่ะสิป่วย
ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายนี่จากกันเด็ดขาด
แต่อาจารย์บ่ดีคนสิบอกงูไว้เลย
เอออาการบ่ดีบอกตายเมื่อได้เอาเมียไหมรถไม่บ่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เอา มึงยังรักษาคำบอกอยู่ดิจ้ะยืนยันครับเอาวะเพื่อนถูกต้องวะเพื่อนถูกต้องวะ
กูคำว่าถือกล้องนี่บ่มี
ว้าว่าเป็นถูกต้องยังไงเขาบอกเก้าเสือ
ต้องถามว่าถือใจกูว่าถือใจมึงว่า
เออ
ถือกล้องนี่บ่มีเพราะว่ามันบ่มีมาตรฐานเออมันต้องถือใจอยู่ได้
เอาเช่นอ่ะกูก็นอนที่บ้านกันเดี๋ยวมึงไปกางเต็นท์กูนอนเลยไปสองวันไป
กลาง
แม่แรกนี่
นี่แล้วนี่
บ่ให้นอนบ่ให้นอนเดือนมิถุนา
เออ
นั่นน่ะ
เป็นด้วย
เออจะของบ่พร้อมเนาะ
เป็นด้วย
เบิ่ง
กายพร้อมใจพร้อม
ของสิบ่ต้องไปกลางเต็นท์หรอกกูมีห้องกูมีห้องเลยเดี๋ยวห้องแอร์เปิดให้เลยนี่
บักติ้วห้องนึงบักทักห้องนึงบักแค้นห้องนึงแต่ว่าไอ้กิมกับคุณนี่ของเดียวกัน
เออ
คิดก่อนแน่
มึงมึงว่าสิจัดแบบนั้นเตี๋ย
เอาคือกูบ่ได้กูบ่ได้คิด
จัดไปแล้วตามนั้น แต่คนที่จะเข้าน่ะคิดเอง
น่ะเมียกูเว้าเด้นี่กูบ่ได้เว้าเด้มึงเก่งบ่
เอาเอาเอา
กูอยากนึกมึงบ่เก่งกันล่ะ
โอ้โหกระวางซะเลย
ว่าเก่งยังไง
ไปกินน้
หกสิบสองหกสิบสามปีแล้วยังมีหัวใจสีชมพูอยู่ไหมผู้เจ้าเห็นใจกันแล้วบ่
ก็หวานแหววด้วยล่ะ
เราบ่ก็หมดแล้วเราไปก่อนหมดแล้ว
ำข้างข้าง กัดนี่กินแค่นั้นเลย
มันดี
โอ้มันกินดิบก็ได้
แต่แต่แต่ว่า
นี่มันสดแซ่บ
เพื่อนเพื่อนกัน
กินดิบแซ่บว่ะ
เติมเต็มพลังกันเนาะไปด้วยเนาะมัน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 หัวใจฟูขึ้นหน่อยนึงให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ
ยกกำลังสอง
มัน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 อีกอีกครั้งหนึ่งข้างหน้าเขายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนแต่ว่าตอนนี้เขาหัวใจฟูเขาให้กำลังใจเติมกันและกันมันมีความสุข
บ่หัวเฮาจัดการได้อยู่
เดี๋ยวนี้เขาขายใบหมดเลย
ตอนไหนกิมกูกำลังก็นี่
ขายใบ
คันเมื่อไหร่มือนึงมันปฏิเสธมึงจะให้มึงจะเสียใจมึงจะ
ขายใบ
กูพร้อมรับ
เขาไปเลี้ยงบ่ง
มึงจะผูกข้อตายเนี่ย
ฟังมันพร้อมรับเพื่อนมันพร้อมรับทุกอย่างทุกแนวเพราะว่าอายุ
เขาเลี้ยง
แต่ว่าคนเป็นเพื่อนด้วยนั่งดูนะ
ไปบวช
อันนี้กูบอกไว้สิเด้น่าเชีย
เออเป็นมันเป็นที่เสียเขาก็ปล่อย
คันมันได้คันดีไปแต่ว่าคันห้าเชียมันหักล่ำ
ไล่เสียคนแล้ว
ทั้งสองคนนั่นล่ะ
เออ
ดำแดง
มึงบอกไว้ก่อนก็ดีกันแล้ว
บอกบอก
กูว่าต้นนานี่เรา
กูก็บ่ไว้ใจกูกันละกูไม่ได้ผู้อื่น
เออนี่ล่ะ
มันก็ว่าคือกัน
นี่แหละ
มันว่ากูจะไป
สั่งมึงว่ามึงนี่ล่ะว่ามึงขี่
ไล่ดำแดง
มันว่ากู
ไล่เสียเลย
มึงมึงเศร้าบัก
มันใครมันอยู่หัน
มันว่า
เขาเอาไข่ให้เขา
มึงเข้าใจ
เอาบ่งให้เขา
เขาเขาเป็นคนเจตนาเขา
มันหลายเขาซื้อหลาย
ถาม
สับเขาไม่เห็นจู
ถามเขาก็ถาม
เขาซื้อใบหลายเขาซื้อลูกละสี่สิบบาท
อันนั่น
ใบ
เขาตอบไป
มึงจะไปเก
ใบสี่สิบบาท
นั่นไหมมัน
ว่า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 
เอา
เอาสิจ้ะ
เขาก็มาเอาเท่าไหร่
แล้วแต่วาสนา
หาโล
สนาวาดเนาะ
เออ
เนาะ
บ่บ่บ่แล้วแต่ว่า
แล้วแต่แล้วแต่ผมลิขิตขีดเชียร์
แล้วแต่ พอโคโอก็ไม่กิน
ว่าผมลิขิตมันจะขีดเชียร์อยู่ครับผมลิขิตมันจะขีดเชียร์อยู่
เดี๋ยว อันนี้เรานะบ่รู้ยังบอกมึงอย่าเห็นเมียกูผิดหวังในตัวมึงเนี่ย
เอาเบี้ยกระบางเลย
อ๋อเราเคารพและศรัทธามึงเนาะพ่อโอพ่อโอเนาะเออเราเคารพและศรัทธามึงเนาะร่องร่องกาบพักสูสีกันกับมีสูนี่ล่ะเออ
อันฮักกูไม่ได้ก็อีกิมสุดที่สร้างกูสันติ
บ่แม่นคำบอกจังสั้นหมายถึงว่าอย่าให้ผิดหวังมีหยังก็บอกกันให้มันชัดเจนมีหยังก็เว้าให้กันยัดตัว
กูก็จะบอกหลังแปดมิถุนาแหละกูจะชัดเจนกูจะบอกแล้ว
เออ
กันหลังแปดมิถุนาแล้วกูก็จะชัดเจนกูจะเอากูจะแทงกูจะขอ
นี่ แม่อูนี่เราเก็บข้อมูลเด้แม่อูนี่เรามีประสบการณ์หลายเด้สำหรับหมู่
แม่ตีนผมบอกถึงว่าเนี่ย
นั่นแหละ
ปีแล้ว
คำถามมึง
ศึกษานี่ชัยคร
คำถามมึงเนี่ยมัน
เออ
มันบังคับให้ตอบ yes no นะ
กันคุยกันไปไหนก็ได้รักกันชอบกันเห็นปะแม่ติ๋ม
ให้ตอบแค่สองคำถามเท่านั้นนะไม่ที่ตอบเราใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นนะ
ผมผมว่าถามว่าใช่ไม่ใช่
นั่นแหละคำถามมึงอ่ะ
ว่า
แมนบ่แมนบ่เนี่ย
แม่นบ่แม่นบ่
กูกูว่าเอากูว่าเอาคำถามกูกูถอนก็บอกกูว่าถามว่าใช่ไม่ใช่
เออเออ ถูกต้องถูกต้องผมถอนคำว่าว่ะ
เดี๋ยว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 อันนี้ว่ามันเข้าข้างหรอกแต่ว่าเมียกูก็เว่ามาหอดเจ้าบ่เข้าใจคำถามแบบนี้นี่คู่เขาใส่มาตั้งแต่มือเป็นคู่
เอาเขาถึงคู่เขาวางทันที
บานี่เออถามนิดหน่อยนี่จังสี่เลยเหรอมันติดอยู่ในกระมวลสันดานเวลาเว่านี่มันใส่คำนี้เจ้าหูจักแน่ว่ากำพืชของหมู่เจ้านี่เขาเป็นหยังมา
โอ้
เมียกูบอกกูกูก็เลยว่าโอ้คันสั่นกูอนุโลมมัน
เออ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 
เพราะฉะนั้นกูจึงกล้าว่าอะไรว่าเมียกูนี่รองรับมึงทุกอย่างแม้แต่กูด่ามึงนี่มันยังหาเหตุผลมาลบล้างกู
เออ มื้อนั้นกูไปกินอย่างวันไหนกินที่ว่าคือบ้าง
เออ
มึงอย่าว่าแต่มึงมีผู้สาวหลายเลยว่าท่านว่า
เออ
มันดึงผู้บ่าวป๊าดมาให้เบิงคนหนึ่งมันดึงผู้บ่าวป๊าดมาคนที่สองมาอีก
กูรอรอสิ
เด็กน้อยรุ่นน้องเนี่ยทันทีมันบอกว่ากูว่ากูเอามึงอย่าว่าแต่มึงมีหลายกูเยอะแยะว่าท่านว่า
มึงไม่ขี่คุยไหม
เออ
มึงจะคุยหลายกูใหญ่มึงเบิงว่าท่านมันว่ามันบอกอีหลีมันบอกอีหลี
เอาเอากับวิธีเขาอยู่บนมึงไม่ดีแต่มึง
กูว่าได้ว่าเนี่ย
กูไม่ได้ว่าเลย
โอ้ขอบคุณจังกินดีเลยโอ้บ่ว่ากันอยู่ว่า
กูเห็นเขาเปิดเผยกูก็ดีใจเนี่ยแหละ
มึง
อย่าหลอกกันอย่าตัวกันเป็นว่าเป็นว่าเป็นว่า